อี เยอะเป็นไงล่ะ โอ้โหผมอีก2 ใบจะชนะแล้วพี่เดี๋ยว
นายมั่นใจว่านายจะชนะฮะ
เดี๋ยว ชิบหายแล้ว
<laughs> เจอนี่เลย
ไม่
บ๊อบ
ให้โอกาสน้องมันหน่อยสวยขอบคุณพี่ชาย แต่พี่ให้โอกาสน้องแล้วเอานี่คืนไป
บวก6เลยเหรอ
เจอนี่หน่อย
โอ้ยโอ้
ตี
เฮ้อ
เฮ้อ
ไม่
เปลี่ยนสี
เจอนี่หน่อย
อย่
อย่านะ
นะ
ไม่สนแล้ว
ไม่
ไม่ ไม่
กินน้ำหน่อย กินไม่ได้ชักมันว้า